Global Connectivity เป็นโครงการทุนสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้อาจารย์ นักวิชาการ นักวิจัย บุคลากรสายวิชาการและสายสนับสนุน รวมทั้งนักศึกษา ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนทัศนะทางวิชาการและเรียนรู้ร่วมกับสถาบันชั้นนำในต่างประเทศ โดยมหาวิทยาลัยจะสนับสนุนทุนบางส่วนให้แก่ผู้รับทุน ในลักษณะเหมาจ่าย ครอบคลุมค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าเบี้ยเลี้ยง ค่าธรรมเนียมวีซ่า ค่าประกันการเดินทาง ค่าประกันสุขภาพ และค่าใช้จ่ายอื่นภายในวงเงินที่ได้รับอนุมัติ ในครั้งนี้ เราจะมาแนะนำการสมัครทุนสนับสนุนการเคลื่อนย้ายนักศึกษา ณ ต่างประเทศสำหรับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา หรือเรียกกันสั้นๆว่าทุน Outbound Student โดยท่านสามารถเข้าดูประกาศมหาวิทยาลัยได้บนเว็บไซต์ที่ปรากฏ หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนจอตอนนี้ก็ได้ ซึ่งเงื่อนไขสำคัญของผู้รับทุน จะต้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลที่กำลังศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษา และมีเกรดเฉลี่ยสะสมจนถึงภาคการศึกษาสุดท้ายก่อนวันสมัคร ไม่ต่ำกว่า 3.50 มีผลทดสอบภาษาอังกฤษตามเกณฑ์ที่กำหนด ดังต่อไปนี้ โดยผลทดสอบดังกล่าว จะต้องมีอายุไม่เกิน 2 ปี นับถึงวันที่สมัคร มีหนังสือตอบรับให้เข้าร่วมการแลกเปลี่ยนทางวิชาการ หรือทำวิจัยจากมหาวิทยาลัยในภูมิภาคอาเซียนและอาเซียนบวก 6 หรือมหาวิทยาลัยคู่สัญญานอกอาเซียนและอาเซียนบวก 6 ต่อไปเราจะมา list เอกสารประกอบการสมัครกัน ซึ่งประกอบด้วยแบบฟอร์ม IRPG ของผู้สมัครขอรับทุน พร้อมติดรูปถ่าย 1 นิ้ว หนังสือตอบรับจากมหาวิทยาลัยที่จะไปแลกเปลี่ยน สำเนาใบระเบียนผลการศึกษา ผลการทดสอบภาษาอังกฤษตามเกณฑ์ที่กำหนด หนังสือรับรองความสามารถด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ หรือแบบฟอร์ม IREN จากหน่วยงานต้นสังกัด กรณีเดินทางไปทำวิจัยที่สัมพันธ์โดยตรงกับหัวข้อวิทยานิพนธ์ จะต้องมีหนังสืออนุมัติหัวข้อวิทยานิพนธ์จากบัณฑิตวิทยาลัย และรายละเอียดโครงการวิจัยเป็นภาษาอังกฤษ สำเนา MOU หรือ MOA หรือ Letter of Intent ที่ได้ลงนามในระดับส่วนงาน หรือเอกสารโครงการการพัฒนาความร่วมมือกับสถาบันการศึกษา หรือเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ เมื่อรวบรวมเอกสารเรียบร้อยแล้ว ส่วนงานเจ้าภาพทำหนังสือนำส่งเอกสารส่งมาที่สำนักงานความร่วมมือระหว่างประเทศและเครือข่ายหรือ OICN เพื่อดำเนินการจัดส่งเอกสารให้กับกองวิเทศสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยต่อไป ซึ่งจะใช้เวลาพิจารณาเพื่ออนุมัติทุนประมาณ 2-3 อาทิตย์ เมื่อได้รับอนุมัติทุนแล้ว ให้ผู้ได้รับทุนลงนามในสัญญารับทุนจำนวน 3 ฉบับ โดยไม่ต้องลงวันที่และติดอากรสแตมป์ 1 บาท โดยผู้ลงนามในสัญญาให้เป็นลำดับตามที่ปรากฏนี้ ส่งเอกสารมาที่ OICN โดย OICN จะทำหนังสือขออนุมัติเบิกจ่ายแนบไปพร้อมกับสัญญารับทุน ส่งไปที่กองวิเทศสัมพันธ์ เพื่อลงนามในสัญญาและดำเนินการอนุมัติในหลักการเบิกจ่ายต่อไป ระหว่างนี้ ผู้รับทุนจะต้องทำประกันการเดินทางให้ครอบคลุมระยะเวลารับทุน เผื่อกรณีเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุฉุกเฉินระหว่างการรับทุน ในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน หากวงเงินเกินค่าสินไหมทดแทนจากที่ทำประกันไว้ ผู้รับทุนจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนต่างที่เกิดขึ้นเอง ในขั้นตอนการเบิกจ่าย ภาควิชาสามารถทำหนังสือขออนุมัติเบิกเงิน โดยแนบหนังสืออนุมัติในหลักการเบิกจ่ายจากมหาวิทยาลัย พร้อมประกาศอนุมัติทุน ส่งไปที่ส่วนงานคลังของคณะ เมื่อเสร็จสิ้นการเข้าร่วมกิจกรรมแล้ว ให้ผู้รับทุนจัดทำรายงานผลการเข้าร่วมการแลกเปลี่ยนด้านวิชาการ ได้แก่ รายงานการเดินทางและกิจกรรมการแลกเปลี่ยนทางวิชาการหรือทำวิจัย ปัญหาและอุปสรรค และรายงานทางการเงิน พร้อมแนบสำเนา Boarding Pass ให้ส่วนงานส่งรายงานมาที่ OICN เพื่อดำเนินการส่งไปยังกองวิเทศสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยต่อไป โดยจะต้องส่งภายใน 30 วันหลังเสร็จสิ้นการเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ OICN ทั้งทางโทรศัพท์และอีเมล